มาแนะนำวิธีการทำ Shopee Affiliate นะครับ Shopee Affiliate คือการที่เราแนะนำสินค้าให้กับคนอื่นแล้วเราได้ค่าคอมมิชชั่น นะครับ โดยที่ลูกค้าของเราหรือว่าคนที่เราแนะนำสินค้าเนี่ยเขาก็ได้สินค้านะครับ และเราก็ได้ค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับ อ่าก็ไม่ยากนะครับ ก็ Shopee เขารองรับอยู่แล้วนะครับเขามีระบบ Affiliate รองรับอยู่แล้ว วิธีการก็คือเดี๋ยวเราทำตามได้เลยนะครับ ใน ขั้นตอนถัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีลิงก์ให้นะครับ เป็นลิงก์ที่ใช้ในการสมัคร Shopee Affiliate นี่แหละครับ ก็จะส่งผ่านให้ทาง ไลน์ นะครับ ได้ลิงก์แล้วก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ กดที่ลิงก์ได้เลยนะครับ แล้วก็มันจะไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็คือหน้าของ การล็อกอิน แล้วก็ใส่ username นะครับ แล้วก็ password ของ Shopee Account ของเรานะครับ เข้าไป นะก็ใส่ทั้งคู่ให้ครบนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เรียบร้อยก็จะมีแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้ต่อจิ๊กซอว์แล้วก็ลากไปนะครับ ลากไปด้านขวา ให้มันลงในช่องว่างนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีการตรวจสอบนะครับ เราก็กดยืนยัน กดยืนยันตัวตนเสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ เขาก็จะส่ง ข้อความ message มาให้นะครับ แล้วก็ไปดูในกล่องข้อความนะครับ แล้วก็กด ลิงก์แล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ อ่าแล้วก็มันก็จะมาที่หน้าของ Shopee อัตโนมัตินะครับ ในแอป Shopee เนี่ย เราก็ลองเช็คดูว่าเราเข้าสู่ระบบได้แล้วหรือยังนะครับ ก็ลองกดอะไรดูก็ได้นะครับ ถ้าไม่ได้มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า ถ้าไม่ได้เราก็ไปเข้าสู่ระบบใหม่นะครับ แล้วก็ล็อกอินใหม่อีกทีหนึ่ง เพราะว่าเมื่อเรากด สมัคร Affiliate Link นะครับ บางทีมันจะเด้งออกเนาะ แล้วก็ไปใส่ username password ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบที่สองนะครับ หรือว่าใครที่ ไม่เด้งออกก็ใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้ใช้ได้แล้วนะครับ ล็อกอินครั้งที่สองเสร็จละ ก็จะไปที่ด้านล่างนะครับ เลื่อนเลื่อนขึ้นมานะครับ เราจะเห็นว่ามีคำว่าโปรแกรม Affiliate อยู่นะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็มันก็จะเด้งมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ เห็นลูกศรสีเหลืองไหมครับคำว่าสมัครเป็น เค โอ แอล นะครับ แล้วก็คลิกตรงนั้นนะครับ คลิกตรงที่สมัครเป็น เค โอ แอล นะครับ แล้วก็ พอคลิกเสร็จแล้วก็จะไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ อ่าก็จะเป็นหน้านี้นะครับ เห็นไหมฮะ ไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็ใส่ username password นะครับของ Facebook นะครับ อันนี้เป็นของ Facebook นะครับ Facebook ของเรา ก็ใส่เข้าไปนะครับ username อะไร ใส่เข้าไป password อะไร อีเมลอะไร ก็ใส่เข้าไปนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ ที่เราใช้ล็อกอิน Facebook นั่นแหละ เพราะว่าไอ้ตัวนี้จะไว้เชื่อมกับ Shopee กับ Facebook เข้าด้วยกันนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ยืนยันตัวตน ถ้าใครมีแอปยืนยันตัวตนก็ต้องใส่รหัสผ่านในการยืนยันตัวตนด้วยนะครับ พวก ทู เอฟ เอ ต่างๆนะครับ ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็กดเข้า Facebook ของเรานะครับนะอันนี้ก็คือเข้าได้แล้วนะครับ พอเข้า Facebook ได้แล้วเราก็ไปที่แอปของ Shopee นะครับแอปของ Shopee แล้วก็ไปกดเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ เพิ่มใน Facebook นะครับ แล้วก็ดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็กดถัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปติ๊กอะไรนะครับ กดถัดไปแล้วกดเรียบร้อยนะครับ ตกลงนะครับ มันก็จะทำการ authorizing นะครับ แล้วก็ขึ้นว่าสำเร็จเห็นไหมฮะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้จะให้เราใส่ลิงก์ของ Facebook Account ของเรานะครับ แล้วก็ก๊อปมามาจากหน้า Facebook นะครับ แล้วก็มาวางนะครับ เสร็จแล้วก็เขาจะให้ยืนยันตัวตนผ่านตัวของอีเมลอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เนี่ยเราก็ต้องใส่ให้ถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วก็กด submit แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือการสมัคร Shopee Affiliate Link และได้แล้วนะครับวิธีการที่จะแชร์ลิงก์นะครับ เราก็กดที่ ไลน์ ใช่ไหมครับ ที่ลิงก์ที่ส่งให้นะครับอันนี้ก็คือลิงก์ของร้านเนาะร้าน KDC ออนไลน์นะครับ ก็กดที่ลิงก์ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะเข้าไปที่ Shopee Application ใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะเข้าล็อกอินหน้า Shopee อัตโนมัตินะครับ มาที่หน้าร้านของเรานะครับ ก็เลือกดูว่าอยากจะขายสินค้าตัวไหนนะครับ Product ไหน อันนี้เราก็จะสมมติว่าเลือกเป็นฟิสิกส์แล้วกันเนาะ คอร์สฟิสิกส์ ก็คลิกไปที่คอร์สฟิสิกส์นะครับ แล้วก็นะครับมันจะอยู่ด้านบนสุดเลยครับ เป็นลูกศร นะครับ เหมือนกดแชร์ปุ่มแชร์นะครับ ด้านบน ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ก็จะขึ้น pop-up ขึ้นมานะครับ อันนี้เราสามารถที่จะแชร์ไปที่ ไลน์ ที่ Messenger ของ Facebook WhatsApp หรือว่าหน้า Facebook ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นการบันทึกไว้นะครับ เป็น Collection หรือคัดลอกลิงก์เก็บไว้นะครับ หรือจะเป็นการ แชร์โค้ด หรือเป็นการบันทึกภาพก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะทำเป็นการ คัดลอกลิงก์นะครับ คัดลอกลิงก์แล้วก็ไปแชร์ไว้ที่หน้า Facebook นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Facebook นะครับ แล้วก็มันจะเด้งไปที่หน้า Facebook ของเรานะครับ แล้วเราก็วางเลยครับ กด แช่ไว้แล้วก็กดวางนะครับ มันก็ลิงก์ที่ ระบบสร้างมาให้มันก็จะวางให้นะครับ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ข้อความลงไปนะครับ คอร์สเรียนฟิสิกส์นะครับ อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ใส่ข้อความของเราไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยไอตัวลิงก์อย่าไปเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันคือลิงก์ Affiliate นะครับ เวลา ลูกค้า เขาสนใจแล้วเขาอยากจะซื้อเนี่ยเขาก็จะกดซื้อผ่านลิงก์ตัวนี้นะครับ พอซื้อผ่านลิงก์ตัวนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า tracking ที่มาหา ในระบบนะครับว่าอันเนี้ยเป็นลิงก์ที่เราแชร์ออกไปนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากลิงก์นี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คืออย่าเปลี่ยนลิงก์ พอเราวางปุ๊บเนี่ยเราก็ พิมพ์ข้อความอะไรลงไปก็ได้นะครับ แล้วก็ ลิงก์ก็ตามท้ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ โพสต์ได้เลยนะครับ กดโพสต์ได้เลย ก็กดถัดไป นะครับ เสร็จแล้วประมาณนี้นะครับ อ่า ก็กด ถัดไปได้เลยนะครับ แล้วก็โพสต์ ปุ๊บ นะครับ เห็นไหมครับว่าแชร์ลิงก์เพื่อรับคอมมิชชั่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดร้อย บาทนะครับ อันเนี้ย สามพันห้าร้อย เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ เจ็ดร้อย บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ เจ็ดร้อย ถ้ามีคนซื้อผ่านลิงก์นี้ของเรานะครับ เสร็จแล้วไปตรวจดูครับ หน้า Facebook ของเราเนาะว่ามีโพสต์ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็เนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ที่เราสร้างโพสต์แล้วก็วางลิงก์ลงไปนะครับ เปิดดูนะครับ เห็นไหมคอร์สฟิสิกส์แบบออนไลน์ เรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ถ้ามีคนกดซื้อผ่านลิงก์นะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาในหน้าของ ตัว Shopee นะครับ แล้วก็มาที่ตัวสินค้าเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับ อันนี้ก็เหมือนที่เราซื้อปกตินะครับ แล้วกดสั่งซื้อสินค้า นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จกระบวนการถ้าลูกค้าชำระเงินแล้ว เรามาดูนะครับว่าเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ ก็มาดูที่ ตรงนี้นะครับ ตรงรูปคนนะครับ แล้วก็ มาดูที่ ตัวโปรแกรม Affiliate นะครับ ถ้าเราได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ มันก็จะมียอดเงินขึ้นมาเนาะ จำนวนเงินจำนวนการสั่งซื้อนะครับ ขึ้นมาตรงด้านบนนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ